สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะปลาพามารู้จักกับอีกหนึ่งต้นไม้ที่เราเรียกกันว่าพลูนั่นเองนะคะค่ะแต่ว่าที่เราเรียกกันว่าพลูตัวนี้แต่ว่าเขาเป็นไม้ในกลุ่ม Philodendron นะคะค่ะตัวนี้มีชื่อว่าเราเรียกกันว่าพลูบราซิลนั่นเองนะคะหรือพลูเรือนแก้วนะคะแต่ส่วนใหญ่เราจะเรียกกันว่าพลูบราซิลตัวนี้เป็นพลูบราซิลสองสีนะคะ พลูบราซิลเนี่ยเขามีจำแนกเรียกย่อยไปอีกเอ่อมีย่อยไปอีกหลายชนิดนะคะแต่ตัวนี้เป็นตัวสองสีนะคะเขาจะมีสามสีมีเอ่อปาก็จำชื่อได้ไม่ทั้งหมดนะคะว่ามีชื่อว่าอะไรบ้างแต่ที่ที่จำได้อีกตัวนึงก็คือ Queen Splash นะคะแต่ตัวนี้เป็นสองสีชื่อสากลก็เรียกว่าเอ่อ Philodendron brasil นั่นเองนะคะค่ะลักษณะใบนะคะใบเขาจะมีสองสีและแต่ละใบนะคะเขาจะให้ลวดลายแถบสีที่ต่างกันออกไปนะคะจะเขียวเขียวเข้มมากหรือว่าสีเขียวอ่อนมากอันนี้ก็แล้วแต่นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับแสงจุดที่เราวางต้นเขานะคะขึ้นอยู่กับจุดที่เราวางต้นไม้ขึ้นอยู่กับแสงขึ้นอยู่กับแดดเช่นกันนะคะค่ะที่เรียกว่าพลูบราซิลสองสีคือคือแบบนี้นะคะเขาจะมีสีเขียวเข้มแล้วก็สีเขียวอ่อนมากค่อนไปทางเขียวอมเหลืองนะคะค่ะแล้วก็จะมีเอ่อมีมีอะไรนะเรียกว่าไล่ชั้นสีแล้วกันนะคะไล่เฉดสีอะค่ะเขียวเข้มเขียวอ่อนแล้วก็เขียวอมเหลืองนั่นเองนะคะแล้วบางใบบางใบก็เป็นสีเขียวอมเหลืองเยอะสีเขียวเข้มแทบไม่มีเลยนะคะบางใบก็แทบจะไม่มีสีอื่นเลยมีแต่สีเขียวเงี้ยค่ะเนี่ยนะคะคือแล้วแต่จริงๆอย่างใบนี้รู้สึกอันนี้อันนี้ใบยังอ่อนอยู่แต่โดยมองโดยตาเปล่าเนี่ยนะคะจะเห็นว่าสีเขียวเข้มเนี่ยเยอะกว่าสีเขียวอ่อนนะคะค่ะแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะไม้ตระกูลพลูไม่ว่าจะเป็นที่เราเรียกกันว่าพลูพลูทั้งหลายแหล่นะคะไม้เลื้อยอย่างเงี้ยนะคะถ้าเราวางให้เขามีอะไรยึดเกาะขึ้นไปมีอะไรอิงอาศัยขึ้นไปใบเขาจะใหญ่ขึ้นนะคะเพื่อนๆสังเกตดูจากล่างๆใบจะเล็กๆใช่ไหมคะพอเขาเริ่มยึดเกาะได้ใบเขาก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นนะคะนี่นะนี่ใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าวางเลื้อยถ้าเอ่อถ้าวางไว้แล้วก็ปล่อยให้เขาห้อยลงใบก็จะเป็นใบไซส์เล็กๆนะคะอ่าแล้วมาดูต้นนี้บ้างนี่ต้นทางซ้ายมือนี้นะคะ ต้นทางนี้นะคะ ทางนี้เขาก็เริ่มเลื้อยยึดเกาะแล้วนะคะ เริ่มจะยึดเกาะนะคะ ตัวนี้อ่ามาทางนี้ ทางนี้ก็ได้สีที่สีและลายที่ต่างกันไปเห็นไหมคะเพื่อนๆ พวกไม้ใบลายเนี่ยนะคะ เราว่านะ มันมีอะไรให้เราลุ้นตลอดเวลาเลยค่ะว่าใบต่อมาเนี่ยเขาจะให้เราแบบไหน อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยบางใบเนี่ยเขียวล้วนเลย นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ปาทราบมานะคะ ที่หาข้อมูลอ่านจากตรงโน้นตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็ทราบมาว่าถ้าปุ๋ยเยอะคือเลี้ยงดีจัดนะคะ ใบก็จะไม่ ไม่เป็นลายอย่างนี้นะคะ เขาจะเขียวไปเลย ถ้าเลี้ยงดีจัดใบก็จะดันเขียวไปเลยอย่างเงี้ย หรือถ้าได้รับแสงแดดมากเกินไป ใบก็เขียวไปเลยเช่นกันนะคะ ดังนั้นนะตัวนี้ควรวางในร่มดีที่สุดตัวนี้นะคะ ปาไม่โดนแดดนะ ปาวางใต้ชายคาหน้าบ้านนะคะ ก็สังเกตนะคะ จากข้างล่างๆ จากโคนกระถางจากล่างๆเลยนะคะ นี่คือล่างๆเนาะ แล้วพอปามาวางย้ายมาวางตรงนี้ปุ๊บ ซึ่งไม่ได้โดนแดดเลย ไว้ใต้ชายคาหน้าบ้านนั้นเพื่อนดูสีใบนะคะ ก็เริ่ม เริ่มมาสีอ่อนมากขึ้นนะคะ แล้วก็บวกกับใบใหญ่ขึ้นเนื่องจากปาให้เขายึดเลื้อย ให้เขายึดขึ้นที่สูงนั่นเองนะคะ เพราะว่าปาอยากให้ได้ใบใหญ่ๆนะคะ แต่ถ้าอยากใครไม่ชอบใบใหญ่อยากได้ใบเล็กก็เลี้ยงแบบห้อยนะคะเพื่อน นะะมาส่วนวิธีการดูแลกันบ้างนะคะ ดูแลก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ รดน้ำแบบผ่านๆแค่ให้มีความชื้นก็พอนะคะ แต่ไม่แฉะน้ำไม่ขังวัสดุปลูกจะต้องไม่ขังน้ำ ระบายน้ำได้ดีนะคะ พวกนี้ไม่ชอบน้ำแฉะนะคะ เดี๋ยวเน่าค่ะ ก็แค่บอกว่าเออโชยน้ำสเปรย์น้ำก็ได้ค่ะ ให้เขามีความชื้นอยู่ตลอดเวลาเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้ที่ปาให้มาเกาะเนี่ยก็คือเป็น ชั้นหินน้ำตกจำลองนั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้ ปาก็เลยปาไม่ได้ไม่ได้เปิดน้ำตกแล้วปาก็เลยใช้เขาเป็นที่ยึดเกาะเจ้าพลูไปเลยนะคะ เอาพลูบราซิลมาทดลองยึดเกาะเลยนะคะ ก็ปรากฏว่าเออเขาก็เลยเกาะดีนะ เราก็ได้ผลดีใบใหญ่ขึ้นนะคะ ทั้งๆที่กระถางเนี่ย ปาไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยนะเพื่อนๆ กระถางแค่สามหรือสี่นิ้วนี่เองนะคะ นี่แหละค่ะ พลูบราซิลนะคะ หรือว่า Philodendron brasil นะคะ ตัวนี้เป็น แบบใบสองสีนะคะ ซึ่งเป็นราคาที่ไม่แพงมากนะคะ ไม่เหมือนกับพวกตัวสามสีตัวนั้นจะแพงกว่าเยอะเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ไม่มากก็น้อยเนาะค่ะเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ว่าปาจะพาไปชมต้นไม้อะไรรอบๆบ้านของปาอีกนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ